สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมมีบทสัมภาษณ์ของโนเอลวิลแลนนะผมที่พูดถึงเชลซีนะครับว่าเชลซีเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้กำไรมหาศาลนะผมจากการเติบโตของคอนเนอร์กัลลาเกอร์นะครับโนเอลวิลแลนนะผมอดีตกองหน้าชาวอังกฤษนะผมกล่าวกับฟุตบอลอินไซด์นะครับว่า ถ้าผมจะบอกว่าคอนเนอร์กัลลาเกอร์เนี่ยเป็นดาวรุ่งอังกฤษนะครับที่น่าจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ ก็เชื่อว่าทุกๆคนก็คงจะเห็นตรงกัน 100%นะครับเขากล่าวต่อนะว่าตอนแรกๆนะที่พาทริกเวล่านะครับยืมเข้ามาจากเชลซีเนี่ยไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเด็กมันจะปล่อยของออกมาได้ขนาดนี้นะครับและการที่ระเบิดฟอร์มสุดยอดต่อเนื่องกับคริสตัลพาเลซนะผมก็เป็นแท็กติกที่ยอดเยี่ยมมากๆนะของพาทริกเวล่านะครับที่ช่วยพัฒนาฝีเท้าของเขานะแบบก้าวกระโดดนะครับ อย่างไรก็ตามนะผมฤดูกาลหน้านะผมกัลลาเกอร์เนี่ยก็จะกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมเชลซีอีกครั้งนะครับ เขากล่าวว่าโทมัสทูเคิลนะโอ้โหไม่กล้าที่จะมองข้ามคนที่มีพรสวรรค์สูง และผ่านการพิสูจน์ตัวเองนะมาแล้วแบบนี้แน่นอนนะครับ เพราะหากว่ายังประเมินกันอีกรอบนะครับเขาคงใจร้ายเกินไปนะครับสำหรับการตัดสินใจที่พลาดครั้งใหญ่นะครับ เขายังย้ำต่อนะว่าแน่นอนว่าเชลซีเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้กำไรนะครับผมจากการเติบโตของกัลลาเกอร์ทุกด้านนะครับ เพราะถ้าเลือกเก็บไว้ใช้งานเองเราก็จะได้เห็นเขานะครับ โชว์ฟอร์มจนน่าประทับใจตั้งแต่ช่วง pre-season เลยทีเดียวนะครับ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ